พอได้ค่า ได้ค่าปลาทูนิดนึง เออ เบิ่งเด้อนี่ อันนี้เราซื้อจาก เป๋าตังอ่า มาดูนะครับ มาดู มาดูวิธีการรับเงินของเป๋าตังนะ อันดับแรกก็เข้าไปนี่ก่อน แล้วก็กดรับเงินปั๊บ
ซื้อตอนกำลังง่วงเนาะ
อ่ากดขึ้นเงิน เดี๋ยวรอสักครู่ อ่ามันขายแล้วขายอะไรนี่ไงมาแล้ว
ถัดไปดีถัดไปดี
นี่อันนี้คือวิธีการรับเงินจากเป๋าตังนะอ่าสำหรับใครอยากได้ก็ต้องเป็นบุญนะ เอ้ยโบแม่นแล้วแต่ บุญวาสนาเด้อครับ อ่างวดหน้าขอรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเด้อแม่นผู้ใดก็ได้อ้าวกดถัดไปนะครับ กดถัดไป โอ้โหมึงยังไม่ให้กูใส่
เอามาผู้ไทยให้ดีกว่าอ่ะ
เออ อ่าอ่า เอาบ้านเลขที่
สองวันที่แล้วน้องมันขายดีดีหอย อืมตักเอาตักเอาสาวตักน้อย ซื้อแล้วเลย เนี่ยเขาเห็นที่อยู่ ห้าสี่ห้าตอนหนึ่งมั้ง